ชาแนล นะฮะลุงก็ตอนนี้กำลังจะเตรียมตัวนะ เอฟ ซี จะไปแล้วนะฮะเนาะ ใส่ไปบ้างนะฮะ ว้าวนะฮะ โอ้นะฮะขึ้นรถครับ อ๋อ อืม อืมฮะ
ไปไหนครับพี่วันนี้ เอา จะไปแล้วยังไม่รู้เลย
นะฮะ นี่ที่ ขึ้นรถแล้วนะฮะน้องน้ำมนต์นะฮะ นะครับ
เอาพี่แดง
ได้ไปไหม
เต็มหมด
รถเต็มหมดเลยเหรอ
เลยไม่ได้ไป
จริงเหรอ
เสียดายเลยเนาะ
เสียดายเลย
เราแสบตามากเลย
แสบตา
แดดร้อนครับ
นะฮะ เอฟ ซี เดินทางปลอดภัยนะครับผมนะฮะ ฝั่งโน้นนะฮะ เอฟ ซี โอ้ ลงนะฮะ คณะนะฮะ
อันนี้สายบุญมาจาก
พี่ไทยก็ เตรียมรถเตรียมอะไรนะ เอฟ ซี จะออกแล้วนะฮะ เอารถคันนี้ไปนะพี่ไทย นะครับผม อ๋อร้อนนะนะ ไปนะฮะ อ่าครับ นี่นะครับผม
นอกจากฝนก็แดดนะครับพี่น้อง ตู้แล้วนะ
อ่าขึ้นไปแล้วนะฮะ นะครับผม ขึ้นมา
เดินทางปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับทางนี้จะดูแลให้
อ่า
เดินทางปลอดภัยครับ เดี๋ยวทางนี้จะดูแลให้
อ่ะลุงไม่ไปอ่ะ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
สิบนาฬิกาตรงเป๊ะนะครับสิบนาฬิกาตรงเป๊ะนะครับ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
โอ้
เอาเอาเร็วเร็วเร็วรถจะออกแล้ว โอ้ยดูคนจะไป
เนี่ยจะขึ้นรถไปด้วยวะ
ไปด้วยนะ
ที่มองนังมีแต่ของกันนะ
ปวดหัวหัวนะปวดแดดสว่างจี๊ดจ๊าดมากเลย
ยาซีคือแต่งตัวแบบนี้บอก
อ่า
แม่บ้านค่ะ อ๋อแต่งตัว
แม่บ้าน
ที่ไปเฮ็ดกับข้าวกินเลย
ทำแล้ว
แล้วอันนี้คือแม่บ้านบ่
อย่าลืมเด้อ
แบบห้องจริงๆ เอาเข้าบ้านเนาะ โอ้เข้าบ้านอะไรคนตื่นไปด้วยหนู เข้าบ้านอะไรคนตื่นนอก
นะฮะ อ๋อ เอฟ ซี เนาะ
กูไม่ไปหรอครับผม
ยังไม่ได้ไปเลย ไปแล้วนะฮะ
แดดร้อนจริง
ร้อนมากกว่านี้
หนาวหนาว
ๆผมว่าคือหนาวยังไงไม่ออก
อ่า
เมื่อคืนนี้เหรอ ค่อยหนาวเมื่อคืนนี้หนาวก็เลยรู้สึก
หนาวนะ
สบาย
กินลูกตากบก่อน
ก็ว่าอยู่นะ เอฟ ซี อ่า
บ่จังแล้วเพิ่นบอกคือบ่บอกคอยผู้สาว
ก็รอลุงออกเดินทางนะ เอฟ ซี
กระบะ
เออ
ไอ้นุ
เออ นั่นแหละจบแล้วหมด
คุณอนุวัฒน์อีกจันหอมอีก
โอ้จันหอมเข้าไปเนาะ
จันหอมก็ไป
อ่า
เอาแล้วเมื่อคืนนี้ไอ้นี่อ่ะ
อะไรนะ
เอ่อ
อะไรเมื่อคืนนี้เขามานอนนี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่
พยักร้ายสายสมอนอ่ะ
เออใช่
เออ
ใช่ไหมเขานอนนี่เลยนะ
สมร ใช่นะ
ไปแล้ว
แต่แต่เขาไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้ว
อาแล้ว
อ๋อผมไม่
เอาไปกับใครไม่รู้แต่รถเขาอยู่
ไปแล้วนะ ออกเดินทางแล้วนะครับ ลุงนะครับ ออกไปแล้วนะครับนะครับ
ครับ ครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
ใช่ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผม อืม อืม
เดินทางไปนู่นเลย
อืม อา แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
รถพี่นาทีก็ออกแล้วนะครับ
อืม รถพี่นาทีนำก่อนนะครับ เอฟ ซี แล้วก็รถลุงตามนะครับเนาะ อา นี่นะครับ แล้วก็รถพี่ไทยบ้านนอกนะครับ เอฟ ซี อา นะครับ
รถพี่นาทีก็ออกไปแล้ว
อะฮะ รถพี่ไทยบ้านนอกก็ตามไปด้วยนะครับ
ต่อไปก็รถ ลุงพันธุ์นะที่กำลัง
สาม คันนะครับ ไป สาม คันนะ อา นี่นะครับ รออยู่นิดหนึ่ง
มีชะลอนะเมื่อกี้
ชะลอ ๆ นะครับ ชะลอแป๊บหนึ่ง อา อา
คันนี้ยังไม่ออกนะ
ทำไมไม่ออกนะครับ
ยังไม่เหยียบคันเร่งครับ
อ๋อ ยังไม่เหยียบคันเร่ง ก้าว ยังไม่เหยียบคันเร่ง
ครับผม
อะฮะ ถ้าเหยียบคันเร่งออกเลย
ครับ
อ๋อ <chuckles> นะครับ
เดี๋ยว
รออา
เรามารอดูกันอีกผมคันนี้จะหลงอีกนะครับ
อา ยังไงนะ?
ไม่หลงค่ะลุงพันธุ์ค่ะ
อ๋อ ลุงพันธุ์ไม่หลงนะครับ เอฟ ซี ออกไปแล้วนะครับอ๋อ
ลุงพันธุ์ไม่หลงแต่ตามไม่ทันนะครับผม
อา อา นะครับ ไปแล้วนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลงคลิปครับ